สวัสดีค่ะ อิชชี่นะคะ พิชชานันท์อ่องมีค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ ผลงานในวงการที่ผ่านมานะคะ ติดหนึ่งใน ห้าสิบ คลิปออดิชั่นของ เอ เอฟ สิบ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในสิบของพรีเซนเตอร์ แอล บี Care Angel ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เล่นซีรีส์เรื่อง Upper Score เด็กเรียนเกณฑ์แสบนะคะ ของค่าย Upper Score นะคะ รับบทคุณครูกันนิกาค่ะ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ กับบทครูกันนิกาของภาพยนตร์เรื่อง Love Score รักเก็บแต้มนะคะ เล่นประกบกับตูมตามยุทธนา แล้วก็น้องพลอยชมพูนะคะ ส่วนเหตุผลที่อิชชี่ส่งคลิปแคสนะคะ สิ่งเล็กที่เรียกว่ารักสอง เพราะว่าส่วนตัวชอบหนังเรื่องนี้มากนะคะ เพราะว่ามันดูแล้วรู้สึกว่าอยากเป็นนักสู้นะคะ อยากสู้เพื่อความรักของตัวเองนะคะ แล้วก็อิชชี่เชื่อว่าทุกเพศทุกวัยนะคะ มีสิทธิ์หวัง มีสิทธิ์ที่จะรัก แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะทำตามความฝันของตัวเอง ถึงแม้ว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำได้เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ฝากเสียงเพลงเล็กๆเอาไว้นะคะ เผื่อพิจารณากันนะคะ คือฉันเสียใจ ที่ฉันชอบทำผิดไปทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที ถ้าหากยังเป็นคนแบบนี้ ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหม ถ้าหากความผิดที่ฉันทำ มันย้ำให้เธอต้องเสียใจ มันย้ำให้เธอต้องร้องไห้ ขอโทษจากหัวใจ แต่จะให้ดีกว่านี้ก็คงไม่ไหวจริงๆ ฝากอิชชี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคณะกรรมการและก็ท่านผู้จัดทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ